ของกลุ่มที่หกนะครับ วันนี้จะมานำเสนอเรื่องข้อของ แปดจุดสี่ ครับ วัตถุประสงค์นะครับ วัตถุประสงค์ข้อที่หนึ่งที่เราจะทำการทดลองนี้นะครับ เพื่อหาความเข้มข้นของสารที่ต่างกัน เพื่อเปรียบเทียบอุณหภูมิของสารที่ต่างกัน และอันสุดท้ายนะครับ เพื่อเปรียบเทียบพื้นที่ผิวของสาร
ค่ะมาที่วิธีการทดลองนะคะ เราจะใช้ความเข้มข้นที่ต่างกันนะคะ ระหว่างหลอดที่หนึ่งและหลอดที่สองค่ะ หลอดที่หนึ่งเราจะใช้แคลเซียมคาร์บอเนตแบบผงหนึ่งกรัมทำปฏิกิริยากับ เอช ซี แอล ศูนย์จุดสอง โมลาร์ ห้า มิลลิลิตร ค่ะ และในหลอดที่สองนะคะ เราจะใช้แคลเซียมคาร์บอเนตแบบผงหนึ่งกรัมทำปฏิกิริยากับ เอช ซี แอล ศูนย์จุดห้า โมลาร์ ห้า มิลลิลิตร ค่ะ ก็คือจะเป็นความเข้มข้นระหว่าง ศูนย์จุดสอง โมลาร์และ ศูนย์จุดห้า โมลาร์ค่ะ แล้วก็ต่อไปเราจะใช้พื้นที่ผิวที่ต่างกันนะคะ ระหว่างผงและเม็ดค่ะ โดยใช้ในหลอดที่สองและสาม หลอดที่สอง หลอดที่สองอย่างที่กล่าวมานะคะ จะใช้เป็นแคลเซียมแบบผงหนึ่งกรัมทำปฏิกิริยากับ เอช ซี แอล ศูนย์จุดห้า โมลาร์ ห้า มิลลิลิตร ค่ะ ส่วนในหลอดที่สามนะคะ เราจะใช้แคลเซียมคาร์บอเนตแบบเม็ดหนึ่งกรัมทำปฏิกิริยากับ เอช ซี แอล ศูนย์จุดห้า โมลาร์ ห้า มิลลิลิตร ค่ะ แล้วก็ต่อไปจะใช้เป็นในเรื่องอุณหภูมินะคะ จะเป็นแบบร้อนกับแบบเย็นค่ะ ก็จะเป็นในหลอดที่สี่จะใช้แคลเซียมคาร์บอเนตแบบผงหนึ่งกรัมทำปฏิกิริยากับ เอช ซี แอล ศูนย์จุดห้า โมลาร์ ห้า มิลลิลิตร ค่ะ โดยจะมีอุณหภูมิ เก้าสิบหก องศาค่ะ และในหลอดที่ห้าเราจะใช้แคลเซียมคาร์บอเนตหนึ่งกรัมแบบผงนะคะทำปฏิกิริยากับ เอช ซี แอล ศูนย์จุดห้า โมลาร์ ห้า มิลลิลิตร ค่ะ แต่จะเป็นในอุณหภูมิ ศูนย์ องศาค่ะ แล้วก็อย่างสุดท้ายนะคะ เราจะใช้ในเรื่องปริมาณแคลเซียมคาร์บอเนตที่เปลี่ยนไปค่ะ เราจะเปรียบเทียบระหว่างหลอดที่สองและหลอดที่หกค่ะ หลอดที่สองก็คือแคลเซียมคาร์บอเนตแบบผงหนึ่งกรัมทำปฏิกิริยากับ เอช ซี แอล ศูนย์จุดห้า โมลาร์ ห้า มิลลิลิตร ค่ะ และในหลอดที่หกนะคะ เราจะใช้เป็นแคลเซียมคาร์บอเนตแบบผงสองกรัมทำปฏิกิริยากับ เอช ซี แอล ศูนย์จุดห้า โมลาร์ ห้า มิลลิลิตร ค่ะ ก็คือปริมาณจะเป็นหลอดที่สองจะเป็นหนึ่งกรัม และหลอดที่หกจะเป็นสองกรัมค่ะ
ค่ะ ผลการทดลองนะคะ ในหลอดที่หนึ่งนะคะ ในอุณหภูมิห้องนะคะ เราใช้แคลเซียมคาร์บอเนตนะคะหนึ่งกรัม แล้วก็สารไฮโดรคลอริกนะคะ ศูนย์จุดสอง กรัม เกิดปฏิกิริยาในเวลา ยี่สิบ วินาทีค่ะ หลอดที่สองนะคะ ในอุณหภูมิห้องนะคะ ใช้แคลเซียมคาร์บอเนตแบบผงนะคะ หนึ่งกรัม แล้วก็ใช้กรดไฮโดรคลอริก ศูนย์จุดห้า นะคะ เกิดปฏิกิริยาในเวลา เก้า วินาทีค่ะ หลอดการทดลองที่สามนะคะ ในอุณหภูมิห้องนะคะ ใช้แคลเซียมคาร์บอเนตนะคะ แบบเม็ดนะคะ หนึ่งกรัม แล้วก็ แล้วก็ใช้กรดไฮโดรคลอริกนะคะ ศูนย์จุดห้า นะคะ เกิดปฏิกิริยาในเวลา หนึ่งร้อยสี่สิบ วินาทีค่ะ หลอดทดลองที่สี่นะคะ ใช้แคลเซียมคาร์บอเนต หนึ่งกรัมนะคะ แบบผงนะคะ แล้วก็ใช้กรดไฮโดรคลอริกนะคะ ศูนย์จุดห้า กรัมนะคะ ในอุณหภูมิ เก้าสิบหก องศานะคะ ในเวลา หก วินาทีค่ะ หลอดทดลองที่ห้านะคะ ใช้แคลเซียมคาร์บอเนตนะคะ หนึ่งกรัมแบบผงนะคะ ผสมกับกรดไฮโดรคลอริก ศูนย์จุดห้า นะคะ ในอุณหภูมิ ศูนย์ องศา ในเวลา สิบสี่ วินาทีค่ะ และหลอดการทดลองที่หกค่ะ ใช้กรดกรดแคลเซียมคาร์บอเนตนะคะ สอง กรัมแบบผงค่ะ แล้วก็ใช้กรดไฮโดรคลอริก ศูนย์จุดห้า กรัมค่ะ ในอุณหภูมิห้อง ในเวลา สิบสอง วินาทีค่ะ
ต่อไปนะครับ อย่างสุดท้ายจะเป็นการสรุปและอธิบายผลครับ อย่างแรกนะครับคือจากการทดลองเพื่อสังเกตการเกิดปฏิกิริยาจากความเข้มข้นในหลอดที่หนึ่งและสองพบว่าหลอดที่สองเกิดปฏิกิริยาเร็วกว่าครับ เพราะว่าหลอดที่สองมีความเข้มข้นมากกว่าหลอดที่หนึ่งครับ ต่อมานะครับ ในการเกิดปฏิกิริยาจากพื้นที่ผิว หลอดที่สองแบบผงและหลอดที่สามแบบเม็ด พบว่าในหลอดที่สองแบบผงนะครับ จะเกิดปฏิกิริยาเร็วกว่า เพราะว่าหลอดที่สองแบบผงมีพื้นที่ผิวมากกว่าหลอดที่สามครับ การชนของโมเลกุลมีความถี่มากกว่า จึงทำให้เกิดเร็วกว่าครับ ต่อไปในการเกิดปฏิกิริยาจากอุณหภูมิ หลอดที่สี่ เก้าสิบหก องศา และหลอดที่ห้า ศูนย์ องศา พบว่าหลอดที่สี่จะเกิดปฏิกิริยาเร็วกว่า เพราะว่าหลอดที่สี่มีอุณหภูมิที่สูงกว่า และอย่างสุดท้ายนะครับ ในการเกิดปฏิกิริยาจากการวัดปริมาณ แคลเซียมคาร์บอเนตที่เปลี่ยนไปจากหลอดที่สองมีแคลเซียม หลอดที่สองมีแคลเซียมคาร์บอเนตหนึ่งกรัม และหลอดที่หกมีแคลเซียมคาร์บอเนตสองกรัม จะเกิดปฏิกิริยาช่วงในช่วงเวลาเดียวกันนะครับ เพราะว่าแคลเซียมคาร์บอเนตเป็นสารละลาย ซึ่งสารละลายปริมาณจะไม่ส่งผลต่อการเกิดปฏิกิริยาครับ ขอบคุณครับ